สวัสดีพี่น้องครับผม พาพี่น้องมาเอาปลาขึ้นมานี่
นี่เดียวนี่จังถือมันกระเบื้องเดียวนี่
ลากอวนเบิ่งครับปลา เอาปลาขึ้นยกหนองสิได้หลายบ่
ไปเลยไปเลยหมูเท่า นี่นี่ นี่เดี๋ยวนี้แน่เลย
นี่ต้นต้นพันเลยวะต้นต้นต้นไหมเออเป็นพันเลย
เดี๋ยวมันหันพอดีเนาะ
เดี๋ยว
โอ้ย มึงเจ้าลูกหัวไปก้อนลูกหัวไป
หาไม่ทันที่มึงดูว่ามันว่าปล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 า เป็นปลากิน มันต้องใส่
โอ้โอ้กระโดดคักใจ อืม
เบิ่งนะครับเบิ่งเด้อ
เออโอ้
คือหนองเลี้ยงเงี้ยมัน
ว่ามันเศร้าคนบ่ถึงมัน
เงียบเลยบอก
ไปไว้เลย
เช้าเงียบบ่ เออ
นี่เห็นไหมไหนมึงหันหัน
ไปซาซาไปซาซาโอ้โอ้
คนหนึ่งรถไป
คือบ่เอาเสือกดึง
ลมมันซื้อหัน
ยางไปน้ำเปียให้ผู้ดึงดึงเอา เออจับไปซื่อ
ลงท้าเกี่ยวนี่มันสิกินพอสามมื้อบ่
เอาไปกดหัวจะเพียเลย
ๆเอ๊บ เดี๋ยวแรกเห็นปลาข้าววะ
กดหัวรถไฟดึง
ที่ให้บูบูนี่ บ่มีเด้อเสียเนี่ย
เอ้าโดดข้าม
ลุงเย็นเอาดึงจะไปเยอะดึงใกล้ๆบ้านพุ่นเอาเอาเชือกไปให้ฟังเลยนี่ไล่เชือกไป เออจะจะไล่เชือกไปเออพุ่นพุ่นพุ่นฟังพุ่นไป เชือกเจ้าเนี้ย อาจจะยืนนี่เจ้าไล่หลังเชือก
เสียเงาเดี๋ยวเสียบ
เชือกเงา เออยืนยืนห้างเชือก
อันตรายอยู่ครับปลาดิ
เออซักเชือกบันเนี่ย
ปล่อยไปประมาณหมื่น หมื่นโต
ซักเชือกบัน เออของแท้บัน
ปลา
เดี๋ยวนี้นี่กัน อันเดียวนี่มันจะตีหน่อยเพราะเกี่ยวก้อนแสดงว่าปลากินกู
<laughs>
เออน้ำหัวเป็นชืบแล้ว เออ
ไอ้คนตัดผมไป
ลุงเรียนยืนฟังได้เหรอ
ได้
เอ๊ะ อันผู้นี้เป็นหยังบัดนี่
สูมาสูมาฝานยืดถาม
ผลมันเป็นอย่างจะบ่แห้งเลยจ้ะ
คนเป็นหยังจะบ่แห้งแท้
ยากำลังบ่ถึงว่ะ
ไปไปไปไม่ธรรมดานะ
บ่แล้วดึงไม่
สู้แต่ไม่น่ะคนมัน
เอาสู้ทำไมวะ
คนบ่มีแห้งสิย่าง
ดึงเหี้ยไปฝุ่น
หัวจั จมบาย่างเหยียบ
มามา
ระวังมันเต้นต่ำคนเด้อ
มันมันไปตามมันตามทันได้เลย เออผมลองไปว่าเลยไปที่เด็ก
อันนี้เด้ออย่าอย่าอย่าซ่าเด้อต่างคนต่างดึงไหลเหียเด้อบัดนี้
เดี๋ยวขึ้นปุ๊บปั๊บเลย
ซ่า
ยังไม่ยังไม่เดี๋ยว
ซ่าออก
เออ
เอามาลูกเอ็ม
แหที่มาใกล้ละ เนี่ยคิดตรงนี้คิดตรงนี้เนาะเข้ามาเลยเข้ามาเลย โอ้ยเจ๊เราของนี่นะเจ๊ของ
มันของปวดเป็นผมว่า
เจ๊ไปเลยเนาะ โอ้มันติดต่อ ไปลูกแหเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
เสียเขาได้เสียเขา เสียเขาฟัง เสียงหรอเสียงหรอ เสียง
เอ้ยยุบเพชรกลางเลย
เอาเอาเอา เป็นเล่
มาไปผม
แล้วจะไปบ้านลูกเอ็ม
ฟังไหม
เดี๋ยวถามที่รักเพื่อนๆเอาไว้ที่
ใส่ เอา
เอาสิเอาลากขึ้นบ่
มาที่ขาก็
ปลาตะเพียน หลายตัวนี้
เรื่องมันมันไหลไปมันมันสายเพื่อนเขาได้
ตอนซื้อมาสามสี่สามถุงสี่ถุงเลยนะ แต่ว่ามันเอามาห้องท้องตอนนั้นเอามาแต่หน้าดอนสมโฮ
เออแค่แค่แค่
มีน้ำเลยพูด
บ่ข่อยว่าเอาเอาไปกินแล้วข่อยว่า
ตอนนั้นคนเจ้าไป
ไปแล้วไปเอาเอาสิ่งนี้เอาตลกนั้นมันไปได้ไหลไปเลย
ปีมัน
เฮ้ยคนเห็น
ลงหวยได้แต่มึง แย่ดีแล้ว เดี๋ยว มันหนักเดี๋ยวดู
ตัวหน่อยจะรอดเลย เอาไปอาทิตย์ เอาไปพูดไปเรื่อย ไปพูดว่าเธอไปน้ำ
อย่าไปเลยเลย
คนนี้ครับออกออกไปเลย
ไปน้ำน้ำแล้วจะสิไปง่าย
เราเจี๊ยบไปเพื่อ
น้ำบวกคือมึงเดี๋ยวก็ได้ขึ้น
มันก็ปากก็ปากอะไร
เอาขึ้นไปให้ท้ายลูกแล้วเอาขึ้นมาขึ้นไปท้ายลูกแล้ว
มาเลยครับ
มาคอยผมปลา ว่าคอยผมปลา
บ่เอิ้นพ่อใหญ่หลูมานำ
โอ้ดูกูครับ
อ๋อ
นี่ปรากฏ
ก็ปากหลาย ปรากฏปรากฏถือว่าเที่ยวนี้ ถือคือเก่า
เดี๋ยวก่อน
อืม
จำหาสิบโลนี่เดี๋ยว
นี่นี่นี่สามโลเลย
เพราะเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวสร้างแห้งมันออกเบิดมันบ่มัน มันบ่เก่ง
ว่ามัน มันบ่ทันมัน ตัวนี้ขึ้นมาคุมแล้วบ่ นะครับ ครับ ครับ เนื้อลาบละเอียดจังเลย
มือลาบละเอียด ปลาไว้ไปไรงูน้อย
ลาบจังนั้นหอดไม้สาม เนื้อลาบละเอียดดี
มือไทย มือไทย
ต่อต่อต่อ
ต้องเล่าเลย
รอบ
เขาสั่งว่าปล่อยมันเขา
รอบแบบเป็นเหรียญ
ออกเบิด ปรากฏออกเบิด
คนพูดน้ำเป็นตัวมันออก
บ่มันมันมันติดผลเที่ยวทางกันละ
ออกได้สมบ่ ปรากฏคือบ่ใหญ่วะนะ
ปล่อย ปล่อยไป
เป็นจังไดบัดปีนสิได้บ่
ไหลเขาเลยเหรอ
มาปล่อยบ่มีปลากันนะ
บางบางเดี๋ยวก่อนนั่น พากันตักกันทีละตัวว่า
เออ
ไปเอามาหวานปิ้งแต่ก็ไหลกันรู้รู้
อืมเอาจังซั่นมันสิง่ายกว่าอยู่
หมูเนี่ยทายแล้วเขาบินออกพวกเฮ็ด
อุ้มมาเฮ็ดหยังจังบ่เอาออกอะนะ
อุ้มยางมันโตขึ้นเบา
ตัวมันลอยเลยอุ้มหินไปนำ
เอาเนาะ เอ้ยไปคนละปลาเขาก็ยังออกได้ลูก
เดี๋ยวหมดตัวตรง
อืมต้องเขามีปาด
เรื่องนี้นี่
พี่พี่ฟังเนี่ย เขาหวานไหลถึงหน้าผม
เนาะเดี๋ยวนะ ไหลแล้ว ทุกคนมัน
จมจมเอาจมน้ำลงมันลงไปง่ายเออ
อืม
ตัวฉลาดฉลาด
ตัวมันฉลาดมันเต้นไปเองมันโดด
อย่างนี้ก็
ปลา เอาข้างเร็วนี่
เอ้ย
ง่วงไป
เออ
โอ้ย
อ่าเออเอาเขามาตรงมันคือเก่า
พี่
คือไหนเขามาตรงนี่ยกมองนี่ไปนี่ยกยกให้ไป
นี่เจ้า จับอยู่มันปวดเออ
ยกให้ไป ยกเขามาถึงนี่
ไว้แล้วปรากฏงูนี่
เออเนี่ยพี่มันจะอยู่หูมันเออ
หาหูหา
นี่นี่รู้เห็นนี่
หู
ออกมันจะหนีขึ้นไป
นี่ยกนี่แกนี่ไหมจะไหลแกนี่ไปสิ
พี่หูมันไปพี่
หาหูก็บ่เห็นตะวัน
พี่หูพี่พี่
นี่นี่มันตันตายละ ตายแท้เลย หายเดียว ที่เก็บมาห้าบาทไหลมาเที่ยง ไหลมาปวดปวดไหล เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวนั่น หาผู้ปุ้ยคนเดียว ผู้ปุ้ยเลยเหรอ
บ่ปลาปุ้มปุ้ยดีเด้อ มันก็ซื้อปลาปุ้มปุ้ยดีไหม เออ
ปุ้ยซื้อเดียว เอาเนี่ย
ยังขาดก่อน เฮ้ยเย็บ
เอารุ่น
เอาเอาหินไป
สามนิ้วนั่น
เกียร์ดีว่าเฮ็ดจังได๋มา
เบิดแล้วบ่
ยัง
หนองมันใหม่มันบ่มีเหงือกิน อยากน้อยแน่อยู่
ตุ๊กปาก
เพิ่นว่าให้เอา
เอาเอาเอาขี้ไก่ลงของก้นหนอง
เออ
เอาเอาแท่งกันลงของก้นหนองแบบลงของเฮ็ดนี่
เอาอันบ่ดีป่ะเอาอันแบบพวกเขาจะแดงเฮ็ดเนี่ยแกบ
เออ
แกบดีกว่า
เออ
มันเฮ็ดให้น้ำเสียบ่
แม่นี่เดี๋ยวบ่บ่ ใส่ตลอด
ให้กังหันปัน
เพราะอัน
ได้
หลวงพ่อเขาเหมือนนั้นน่ะไม่ตั้งแต่จะทำน้ำลงไปเลย นี่ละ
ของโคตรตอนนี้มาของหนึ่งของโอ้ย
เดี๋ยวเปิดปากเขาจับผมก็นำมันสิได้เนี่ย โอ้ยเนี่ยบ่แก่เสียบ่เอาเสียใส่ให้ทำหัน
โอ้ยมันหันเสียก
เออมันเสียบ่น่าสิแก้กระดูกแง
ตาย
เอาแต่แบบนี้นะ
มันบ่ได้ สางก่อนจังเอาไปลง
ไหลส่วนที่ไปนี่
สางได้ดีจังลงของใคร
นั่นคือปลาปุ้
นี่พี่พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ย
เออ
เออ
ไปบ้านนี่ไปไป
ทั้งปลาปุ้ย
เออ
อ่ะ
ไป
นี่
อือก็พี่ไปละ
มีคนนี้ตัวนี้ไงกับคุณเด้อไปไงหันไปเผาเนี่ย
ไปมาพี่เออ ไปมาไปมา
คนนี้เอาไปเล่นไปเล่นไปไงหันไม่มาวัด
อืม
คนนี้ไปไงหันหันไปเผาเนี่ย
อืม
อืม นี่ว่ะ
เออจับพลาด
ไปไป
เอาเกียร์ใส่เกียร์ได้หลายมันจังเข้ม มันบ่เพียง
สายไม่ดีก็เดี๋ยวถึงจะเนี่ยป่ะ เอาไว้ก่อน
ว่าว่าพี่น้องเอ้ยเลี้ยง แล้วต้มแล้วครับปวด
ตัวจะร้อย
ก็ละหาร้อยไว้เงี้ย วันนี้
กัน
เห็นเขาหาเกียร์เป็นแซ่บเลยไปสั่ง
เขียนเขียนไปซื้อตลาดวัด
เนี่ย
เขาเขียนป้ายไปซื้อ โอ้ยไปอะไรตะกี้ไปตะกี้
แล้วบ่เอาบัด
เองเนาะ
ตำบักฮุงพกได้ร้อย
คือว่าก้อนหินใส่พี่ไอ้ เอาก้อนหินใส่ปะ
กับพี่ผู้ผ่านเดี๋ยวผลที่บ้าน
ก้อนหินใส่ก้นมันไม่ให้มันจม
เอานี่นี่ นี่ เอานี่มาที่นี่นี่
เอาอีกเอาอีกใช่บ่เห็น
ไปไหนบ่ ไปไหนอยู่ในนอก
ไปไหนไปไหนสีมุ้งอีก
เออเออได้แล้ว
สวยสวย
ของแท้ของแท้
ของแท้เลยนี่
ไอ้กู
อืม
พอแล้ว
พอ
แต่มึงมาปลาหาปลาหรอก
เอาเอาอ่านเขากินเขาดังหมดไปตั้ง
เงาแท้ตอนเอาขึ้น
ลาบปลาลาบปลายังปลาปลาปากวะ แดงกัดคน ของแท้ ปล่อยปลาใส่หมดแดง มาใส่อีกอยู่ปะ